ดอกสวยๆสีแดงที่เพื่อนๆเห็นอยู่ในคลิปวิดีโอนี้ เรียกว่าพุทธรักษากินหัว เขาจะมีดอก เป็นลักษณะอย่างนี้เล็กๆนะคะ คนละชนิดกับสาคูจีนที่กินหัวนะ แต่อยู่ในพืชสกุลเดียวกัน พุทธรักษากินหัวตัวนี้นะคะ เขาจะมีใบที่เขียวค่ะ นี่คือใบของเขาชัดๆ ใบเขียว นี่คือใบชัดๆนะคะเพื่อนๆ เวลาติดผล ผลก็จะเป็นสีเขียวนี่คือผลแก่ แต่เมื่อไอ้นี่คือผลอ่อน แต่เมื่อผลแก่ออกมาก็จะเป็นในลักษณะสีดำและมีเมล็ดสีดำ เวลาที่เราขุดลงไปนะคะ หัวของเขาจะใช้รับประทานได้ ใบของเขาเนี่ยจะใช้ห่อขนม ห่อขนมห่อข้าวได้นะคะ เหง้าใต้ดิน เวลางัดขึ้นมานำมาต้มเพื่อรักษา อาการปวดมวนท้องได้ นี่คือพุทธรักษา กินหัว คนละชนิดกับพุทธรักษาจีนนะคะ ให้ดูดอกชัดๆ นี่ค่ะ ไว้เป็นกรณีศึกษานะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ